สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้มาอยู่กับผมแคททีวีครับ วันนี้เราจะมาเล่น One Night at Flumpty ภาคหนึ่งครับ ซึ่งมันเป็นภาคที่หนึ่งนะ ใช่ครับ เป็นภาคที่หนึ่งจริงๆ ซึ่งผมไม่ได้ตามกระแสเลยเพิ่งจะมาเล่น ซึ่งมันมีถึงสามภาคด้วยกันขึ้นมาเลยวันนี้ขึ้นมาล่าสุดเลย แล้วจำไม่ผิดว่ามันน่าจะเลยฮาโลวีนไปแล้วจำไม่ได้เหมือนกันนั่นแหละ เรามาต้อนรับฮาโลวีนด้วยเกมนี้กันด้วย มันมีแค่วันเดียวนะครับ ถึงหกโมงเหรอ เราเป็นยามใช่ไหมได้ครับ ผมไปดูเห็นคนอื่นเล่นกันเยอะ นู่นเป็นปีเป็นเดือนละ อันนี้ฟ็อปซี่ครับเหมือนในเกม อันนี้เราจะวิ่งมาเราเคยเห็นเขาเล่นกันอยู่ อันนี้ตัวอะไรไม่เข้าใจ มี พนักงาน
Hi, I'm Flumpty Bumpty. I'm an egg. I'm immune to the plot and I can transcend time and space.
ใครพูด วะ ใครมันพู ด
Also, I'm coming after you. You can figure out the rest.
โทรศัพท์ มัน
Have fun.
อันนี้ขอถามหน่อย กดค้างอ๋อ ให้กดปิดก็ปิดเอง ฟอฟซี่เดี๋ยวเดี๋ยว เห็นน้ำตาลอะไรก็ไม่รู้ ไอ้ไข่อยู่ก้อมสีวะ เชี่ยไข่มาจากไหนวะ มันวาร์ปมาเหรอ ถามก่อนวาร์ปมาใช่ไหม พลังงานก็มีจำกัด ไอ้ไข่อยู่ห้องสี่ไอ้นี่อยู่ห้อง เอ้ยไม่นานเลยไอ้นี่มาไอ้มันมันเป็นตัวอะไรวะเต้าหู้เหรอ น่าจะเป็นไข่เต้าหู้เมื่อกี้ตัวไข่น่ากลัวไม่กล้าพูดเลย ตอนนี้ต้องประสับกล้อง ผมสับกล้องรวมอะ เฮ้ยเฮ้ยเผลอปิดเผลอปิด ขอโทษขอโทษเผลอปิดประตู เชี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันดูหนังสือใช่เหรอ เอาไม่ไม่ไม่อุ้ยขอโทษขอโทษเผลอปิดประตูซ้ำ เออลืมลืมมันน่ากลัวเอ้าไข่มันหายเอ้า อย่ายิ้มเถอะมันอย่ายิ้มมันอย่ายิ้ม ฟอบซี่ป่ะเนี่ยมันน่าจะเป็นฟอบซี่ไปดูมาละ ไอ้เว้ยไม่มันชอบปิดอ่ะมันกลัว มีพลังงานนะ ไอ้ชักโครกไอ้ชักโครกยังอยู่ มีหารด้วยวะ ไอ้ตานี่คือตัวอะไรไอ้ตาไอ้ตาเนี่ย กล้องผ่าน กล้องหก ไม่ผมแค่จะดูกล้องหก ที่เหลือปลอดภัย มันอยู่ด้วยกันปลอดภัย มันมาจากไหน ถามดีๆนะมันมาได้ไงมันมาจากสองทาง ไออยู่นี่ไอนี่อยู่นี่ อย่ายิ้มกูบอกกี่ทีว่าอย่ายิ้มอย่ายิ้ม ใครอยู่ห้องกล้องสี่ไอ้นี่อยู่นี่ อุ้ยเผลอปิดขอโทษ ไม่มีไม่มี มันวิ่งมา เห็นนะเห็นนะเมื่อกี้มึงวิ่งใช่ไหมไอวีเวอร์ ฟอบซี่เว้ย ตกใจหมดเลยแม่งวิ่งมาเป็น speedrun เป็นพี่ตูน ปิดประตูเถอะ ตัวเหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ขอโทษนะเผลอพูดตัวอะไรอะ ไอตัวแดงๆมันคือตัวอะไร เปิดเสียงแป๊บนึง ตัวอะไร เดี๋ยวมันมีห้องนี้ไปแต่เมื่อไหร่วะ ด้านนี้มามาสอบวะ เสียวไข่ไอเสียว กูเห็นแล้วอะไรตรงกลางอันนี้ผมผมไม่รู้วิธีรับมือนะไอตัวนี้ลืมละ ถ้ามึงจะเอาแบบนี้นะมึงฆ่ากูเถอะ ไอตัวเออเราดูกล้อง เดี๋ยวมันไม่ขยับนะ เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนเราเห็นละ โอเคกูเห็นแล้วมันขยับได้ไอตัวนี้ โอเคมันไปแล้ว ไปแล้วมันไปแล้วอุ้ยอุ้ยจะรอดไหมเนี่ยวันนี้ ต้องรอดแล้วต้องรอดแล้ว มันขยับมืออ่ะ เออมันเอามืออีกค่ะ มาละ ตอนนี้เราไม่ต้องดูกล้องแล้วยังไม่แต่ว่าใครเหลือมันจะมาแล้วเดี๋ยวต้องสับกล้องพันหนึ่ง โอเคโอเค มาสมทาขนาดนี้กูตายเลย ไม่ขยับถ้าเราไม่สับกล้อง เวลาจะหมดแล้ว เวทห้าตีแล้วตีห้าแล้วตีห้า กูเห็นแล้ว เมื่อกี้มันวิ่งมาอย่างพี่ตูนเลยมึงวิ่งอีกแล้วเหรอ ตีห้าแล้วใกล้ตีหกแล้ว มันลืมตาขนาดกูตายแน่เลย มากันต่อ โอเคไม่มีไม่มีไม่มี ใกล้ตีหกแล้ว ตีหกเธอ ตีหกเธอ มันมันทำตาแบบนี้ก็กลัวเป็น เดี๋ยว เฮ้ยเราผ่านแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเลขคันเดียวก็ผ่านว่ะ เฮ้ย ว้าว เย้ ผ่านแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ตีหกเหรอ One night อะไอ้ไข่ เอาแล้วแขนมือไปไหน เอ้าทำไมทีนี้มือไม่ทำเป็นตัวน่ารัก เมื่อกี้กูยังกลัวมึงอยู่เลย ไอ้วีเวอร์มึงตัวแสบเลยพี่ตูนใช่ไหมพี่ตูน ไอ้นี่คือตัวอะไรไม่เข้าใจ ไอ้ตัวตลกนี่ตัวแสบเลยกลัวมึงคนเดียว ที่เหลือกูก็ตกใจ ไอ้ตัวนี้กู กู กูสับครั้งเดียวแม่งหายไปเลย จบแล้ว มันยังมีภาคสองกับภาคสามนะจำได้ ใครที่ชอบคลิปนี้กดไลค์นะ รับวันฮาโลวีน เดี๋ยวภาคสองจะมาเร็วๆนี้ แค่นั้นละบาย เย้